วันนี้ข้าวไทยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเป็นข้าวคุณภาพดี กินอร่อย แต่ใครจะนึกบ้างว่า ชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องทนทุกข์ระทมกับปัญหาอุปสรรคนานับประการ ไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากธรรมชาติ เช่นฝนแล้ง น้ำท่วม โรคแมลงระบาด ส่งผลให้นาข้าวได้รับความเสียหายได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ในขณะที่ต้องลงทุนซื้อปัจจัยการผลิตต่างๆ ในราคาที่แพงขึ้น ทำให้ชาวนาต้องประสบกับภาวะขาดทุน เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว
เออ ยิ่งทำยิ่งแย่ ปุ๋ยก็แพง ยาก็แพง ข้าวดันถูก แล้วพวกเราจะทำอะไรทำไมกัน
อย่าเพิ่งท้อใจไปเลย ปัญหานี้แก้ไขได้ครับ
กรมการข้าวมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาให้รอดพ้นจากปัญหาต้นทุนการผลิตสูง จึงได้ทำการศึกษาค้นคว้าเพื่อหาวิธีลดต้นทุนการผลิตข้าวให้ต่ำลง และในที่สุดก็ประสบผลสำเร็จ จึงขอแนะนำให้พี่น้องชาวนาได้ดำเนินการผลิตข้าวตามคำแนะนำ สามต้องทำ สามต้องลด โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ต้องปลูกข้าวไม่เกินสองครั้งต่อปี จะได้ผลผลิตเต็มที่ มีเวลาปรับปรุงดิน ตัดวงจรการระบาดของโรคและแมลง สอง ต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี มีคุณสมบัติตรงตามสายพันธุ์ มีความงอกไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่มีเมล็ดข้าววัชพืชปะปน สาม ต้องทำบัญชีฟาร์ม มีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายเพื่อจะได้ทราบรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ และนำไปวิเคราะห์เพื่อตัดทอนรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หนึ่ง ลดอัตราเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวในอัตราที่เหมาะสม คือนาดำ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ นาหว่าน สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ นาหยอด แปดถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ จะช่วยให้ต้นข้าวไม่ขึ้นหนามากเกินไป และจะแตกกอเติบโตได้ดี สอง ลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อให้ถูกสูตร ถูกอัตรา และถูกเวลาโดยปฏิบัติดังนี้ ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงใส่ปุ๋ยสามครั้งในระยะกล้าแตกกอและสร้างรวงข้าว ข้าวไวต่อช่วงแสงใส่ปุ๋ยสองครั้งในระยะกล้าและสร้างรวงข้าว ไม่ควรใส่ปุ๋ยหลังจากข้าวออกดอกแล้วจะทำให้เกิดโรคและแมลงระบาด สาม ลดการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูข้าว ควรควบคุมศัตรูข้าวด้วยวิธีผสมผสานหากพบการระบาดมากควรเลือกใช้สารชีวภาพเป็นอันดับแรก และใช้สารเคมีเมื่อจำเป็นเท่านั้น นอกจากนั้นพี่น้องชาวนาควรมีการปลูกพืชตระกูลถั่วเพื่อเป็นการปรับปรุงบำรุงดินจะช่วยลดการใช้ปุ๋ยลงได้ และที่สำคัญไม่ควรเผาตอซังจะทำให้ดินเสื่อมโทรมควรใช้น้ำหมักชีวภาพในการย่อยสลายตอซังรวมทั้งต้องใช้น้ำอย่างประหยัด และสุดท้ายเก็บเกี่ยวข้าวในระยะที่สุกแก่พอเหมาะคือระยะพลับพลึงหรือช่วงที่ข้าวออกดอกแล้วประมาณสามสิบวัน ข้าวคืออาหารหลักของคนไทย ชาวนาคืออาชีพที่สังคมจะขาดเสียมิได้ ดังนั้นข้าวและชาวนาจึงเป็นสิ่งสำคัญและจะต้องอยู่คู่กันตลอดไป กรมการข้าวจะมุ่งมั่นในภารกิจที่รับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อพัฒนาข้าวและสร้างความมั่นคงให้กับชาวนาเพื่อให้คนไทยมีข้าวบริโภคอย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดไป